เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆและสามารถทําให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆค่ะถ้าให้คะแนนนะคะสําหรับดิฉันแล้วร้อยเปอร์เซ็นเลยค่ะคะแนนเต็มร้อยดิฉันให้ร้อยเลยค่ะสวัสดีค่ะดิฉันพบาพินบุญศรีนะคะปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะปัจจุบันอายุย่างเข้า60ปีแล้วนะคะดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุจากการขี่จักรยานแล้วมีมรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉียวชนก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อนมีอาการปวดมากไม่สามารถนอนตรงได้เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงแล้วอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะอาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลยหลังจากที่มีคนแนะนําให้รู้จักกับดีบูลสามารถที่จะทําให้อาการที่ดิฉันปวดและทน,ท,นทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูลต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่าอาการปวดที่เป็นอยู่นะ่ะลดลงค่อยๆลดลงแต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้นเพื่อนก็เลยแนะนําว่าให้ลองทานโคเลจินร่วมด้วยหลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้ง2ตัวค่ะทั้งโคเลจินและดีบูลเมื่อการทานโคเลจินและดีบูลเกิดขึ้นในระยะ,ะเวลาหน,นึ่งเนี่ยดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุข,ขึ้นมาในช่วงแรกนะ่ะมันดีขึ้นเลยแล้วทําให้เราเนี่ย หายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณสามอาทิตย์นะคะรู้สึกว่าดีขึ้นเลยแล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติสามารถเดินเหินได้ปกติแล้วก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะหลังจากนั้นมาดิฉันก็ใช้ชีวิตต่อมาอีกเรื่อยๆแล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูลนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊็บเนี่ยในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะอาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วยเพราะว่า สังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ยในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ยแต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูเนี่ยมีปัญหามากข้างซ้ายที่เหยียบครับนะคะจะปวดอยู่ตลอดเวลาเลยดิฉันเองมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากและทั้ง2ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นดีบูหรือโกลเลจินก็ตามเนี่ยเป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์คู่กันเลยถ้าเกิดเราทานแล้วเพื่อต้องการให้ได้เห็นผลและเห็นผลเฉียบพันเลยนะคะ2ตัวนี้ดีมากอยากแนะนําให้กับทุกท่านนะคะที่มีปัญหาอยู่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วดิฉันเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เห็นผลจากการทานจริงค่ะไม่ใช่หน้ามาแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่ต้องการแสวงหาสิ่งที่ดีสําหรับตัวเองขอให้เชื่อมั่นในดีบูลและโกลเลจินเลยค่ะท่านจะได้ประสบความสําเร็จในการที่รักษาซ่อมแซมร่างกายของท่านอย่างแน่นอนขอยืนยันค่ะว่าทั้งโกลเลจินและดีบูลนี้ดีจริงๆค่ะ